มีลูกปีนี้พี่ไม่ต้องห่วงเลยผมไปปรึกษาอาจารย์มาแล้วครับ ถ้าได้แฝดก็จะดีมากๆผมก็ อยากมีคนเดียว
ไม่ถ้าคนเดียวจะเป็นชาย
แต่ถ้าเกิดมันเป็นลูกแฝดทำไงมา
ลูกแฝดอาจารย์ผมก็ดีขึ้นไปอีกม้า3ตัวเลยจ้า ไม่รู้จะวุ่นวายขนาดไหนเนี่ยในบ้าน
เขาบอกว่ามีลูกปีนี้มันจะดีนะมา
อะไรนะ
มีลูกปีนี้
มีลูกปีนี้ พี่ไม่ต้องห่วงเลยผมไปปรึกษาอาจารย์มาแล้วครับ
ไม่ใช่ว่าไม่สนใจ
เราสองคนไปปรึกษาอาจารย์มาแล้วครับ
อาจารย์บอกว่า
อาจารย์บอกว่า เราก่อนเราอ่ะคือตั้งใจอีก2ปีใช่ไหมที่บอกไปหลังแต่งงานครับผมซึ่งเราก็ไปปรึกษาอาจารย์ว่าอีก2ปีมันดีไหม เขาก็บอกว่าอีก2ปีอ่ะ ดี เพราะว่าอีก2ปีก็เป็นปีมะเมียซึ่งผมเกิดปีมะเมีย ครับผมก็เขาบอกว่า ถ้าได้แฝดก็จะดีมากๆใช่ก็เขาก็พูดแบบนั้นแต่ว่าเราทั้งสองคนปรึกษากันแล้วเราก็บอกว่าอยากได้คนเดียวครับ
แต่ไม่ได้บอกว่าต้องปีมังกรใช่ไหม
ยังไม่ได้บอกว่าปีมังกรปีมังกร ให้ทำงานไปก่อน
ถ้าเกิดปีมังกรทันไหมคะถ้าเกิดหมอดูบอก
ไม่รู้เหมือนกันครับ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันฮะบอก ชิวเฉียดชิวเฉียด
แปลว่าจริงๆเป็นคนก็เชื่อเรื่องแบบนี้ว่าแบบ
เพราะว่าคิมก็โม
เชื่อ น้องคิมก็เชื่อมากๆครับผมแต่ว่านั่นแหละก็อย่างที่เรา plan ตั้งใจแล้วก็ น่าจะเป็นไปตาม plan ทุกๆอย่างที่เราได้วางเอาไว้แล้วนะครับ
แต่ถ้าเกิดมันเป็นลูกแฝดทำไงมา
ลูกแฝดอาจารย์ผมก็ดีขึ้นไปอีกดีมากแล้วนะถ้ามีคนนึงก็ดีมากแล้ว ถ้าแฝดปุ๊บดีขึ้นมาอีกเพราะว่า ผมมาเมียใช่ไหมถ้าสมมติแฝดในมะเมียอีกก็จะเป็นมะเมีย3ซึ่งถ้าบ้านไหนมีมะเมีย3จะดีมากๆเลย
เขาบอกว่ามันดียังไงครับ
แต่ผมก็ ดียังไง มีแต่ดีคำว่าดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็ เฮงเฮงอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ อยากมีคนเดียว
ไม่ถ้าคนเดียวจะเป็นชายหรือหญิง
ผู้ชายผมเล็งไว้แล้วครับเล็งไว้แล้ว
ศึกษาจากใครศึกษาจากใคร
ศึกษาจากใคร
ว่าผู้ชายต้องได้ผู้ชาย
ไม่อยากภาพในหัวคือ เป็นผู้ชาย แต่ว่าจริงๆแล้วเรา สุดแล้วแต่ครับผมก็ไม่เกี่ยง
แปลว่าจริงๆพี่หมากอยากมีทีละคน
อยากมีทีละคนไหมก็ทีละคนใช่ใช่
หรือว่าแค่คนเดียว
ก็มีหลายคนบอกว่า ทีเดียวไปเลยจะได้เหนื่อยทีเดียว แต่ความตั้งใจเราก็คือมีคนเดียวก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างงี้ครับครับ
อ๋อแปลว่าความตั้งใจคืออยากมีลูกคนเดียว
อยากมีลูกคนเดียว
ไม่กลัวเขาเหงาหรอ
เราไงเราก็เป็นเพื่อนเขาได้ ใช่ครับใช่
แต่ถ้าได้ลูกแฝดจะเป็นการประกาศศักดาหมากปริญ
ประกาศศักดา ม้า3ตัวเลยจ้า ไม่รู้จะวุ่นวายขนาดไหนเนี่ยในบ้าน
มันจะคึกคักไงเธอ
คึกคักโว้ย
ถ้าอยากได้ผู้ชายอย่างเงี้ยเรามีคุยกันเล่นๆนะแบบชื่ออะไรอย่างเงี้ยทะเลาะกันยัง
บ้าน ชื่อเราคิดไว้โอ้เราคิดกันหลายรอบแต่ยังสรุปก็ยังไม่ได้อยู่ดี ใช่เคยคิดไว้แล้วก็มากกี้ก็ แอบแย่งไปใช่ไหมมีก้ามีค่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้า อนาคตเดี๋ยวถ้าคิดออกก็เดี๋ยวบอกอีกที
ยังมีเวลา
ใช่มีเวลาอยู่ใช่
แต่ปีมังกรก็ไม่น่าจะใช่ตรงนี้
ปีมังกร
ไม่น่าใช่ไม่น่า
ยิ่งใหญ่ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันพี่
น้องนิวซีแลนด์จะมาไหม
น้องนิวเฮ้ยยังก่อนฮะนิวซีแลนด์ยังก่อนโหพี่ที่นิวซีแลนด์มีแต่ เดินป่าเดินเขา
แต่มันเป็นฮันนีมูนไม่ใช่เหรอหมาก
ฮันนีมูนแต่ว่าฮันนีมูนฉบับนี้เนี่ยก็จะ adventure หน่อยๆครับ
มันยังไงมันยังไงมาเล่า
น้องก็ ชอบ
ให้ตอบใหม่
ทำไมดูไม่มั่นใจ
ให้ตอบใหม่ให้ตอบใหม่
ชอบ ก็ดีเขาก็บอกว่าแปลกใหม่ดีครับผมก็ไม่เหมือนฮันนีมูนเลยเนาะ
มันเป็นไอเดียใคร
ได้หวานกันไหมอ่ะ
ก็ถึงบอกว่าจริงๆได้หวานก็มีบ้างครับผมก็เราก็อยู่ด้วยกันตลอดแหละแต่ว่าก็เป็น part ในอีกความรู้สึกหนึ่งอีกมุมหนึ่งครับผมก็เดี๋ยวรออีกทริปหนึ่งดีกว่าที่แบบเป็นทริปของน้องอะไรอย่างเงี้ยทริปนี้เราก็จะแบบเหมือนเราได้แบบ ผ่านช่วงเวลาที่แบบเรารอคอยมานานครับผมแล้วก็เหมือนเราได้ไปพักผ่อนมากกว่าไปสู่ธรรมชาติอยู่ในที่ที่มันสงบสบายอะไรอย่างงี้
มีเหตุการณ์อะไรที่ ตื่นเต้นไหมคะหรือว่ายังไงไหมมีความสุขมากๆก็ได้
ที่เป็นตำนานต้องจด
ไม่
จริงๆก็มีพี่มันเล่าไม่ได้
ไม่เพราะว่า
หลังไม่
กรณีแบบเนี้ยคือน้องเคยบ่นมาแล้ว
ใช่ใช่ก็บ่นอีก <laughs> ก็บ่นอีกก็บ่นกันไปอะดีแล้วดีกว่าแบบอยู่กันนิ่งๆ
คุณเติมสีสันด้วย
เติมสีสันเติมสีสัน
คุณเติมสีสันด้วยวิธีนี้เหรอคะ
ใช่
เติมเท่าไหร่ก็
ก็เติมบ้างเราสลับรสชาติกันไปครับผม
แล้วทริปหน้าไปที่ไหนคะ
ทริปหน้าก็น้องก็เล็งไว้ที่ฝรั่งเศสครับก็ปีนี้แหละปีนี้แหละ
เย็นๆละเย็น
เย็นๆสบายๆเลย
วิวสวย
นะใช่วิวสวยๆไม่ลำบาก
แต่เงินต้องเตรียมนะแต่เงินต้องเตรียมช้อปปิ้ง
ใช่ใช่ ครับนี่แหละ
ก็ยังเปย์คุณภรรยาหนักเหมือนเดิมไหมคะ
ก็ไม่ครับ ไม่เอาจริงๆนะผมไม่เคยเปย์อะไรให้เขาเลยนะเราต่างคนต่างก็เขาเรียกว่า support กันและกัน ช่วยเหลือกันแล้วก็ ช่วยกันเก็บเงินนะ
ตั้งเป้า
อย่างนี้ดีกว่า
ไปฮันนีมูน
ผมว่าทุกทริปที่เราไปตอนหลังจากนี้ก็คือฮันนีมูน นี่ นั่นแหละ
ตอนนี้มีกี่ทริปฝรั่งเศสต่อไป
ตอนนี้มี2แต่ว่า โอ้ยอีกหลายแน่นอนอ่ะได้เห็นแน่นอนเพราะว่า เร็วๆนี้เพื่อนก็เล็งๆไว้อยู่ก็ต้องมีทริปที่มันก็ต้องไปไกลๆอยู่หลายที่
ไปเมื่อไหร่คะฝรั่งเศส
ไปเมื่อไหร่ครับปีนี้กลางๆปีเลย
พรุ่งนี้ครับอย่างเงี้ยไม่ตอนนี้ครับ
หลายๆคนก็ยังแซวว่าแบบว่า แต่งยังไม่เสร็จสักที
เมื่อไหร่
เมื่อไหร่
มาคิดจะแต่งเสร็จกี่โมง
แต่งเสร็จแล้วครับแต่งเสร็จแล้วก็ได้นะขอโทษทีขอโทษที
แปลว่าจากนี้จะไม่ได้
เห็นภาพใส่ชุด
อ๋อ
มี
แต่ว่ายังไม่แต่งไม่เสร็จ
คงไม่แล้วล่ะคงมีที่ไปที่อาจจะต้องใส่แต่ว่าเก็บไว้เองอะไรอย่างเงี้ย
เห็นไหมว่ามีคนแซวว่าแบบหมากคิมมาแต่งงานเศรษฐีแล้วเนี่ย
เออครับ ตอนแรกก็แซวอ่ะตอนหลังๆผมรู้แล้วเขาด่า เมื่อไหร่มึงจะหยุดนะ ครับพี่ครับพี่
อยู่แล้วอยู่แล้วบอกประกาศไปเลยว่า
ผมว่าให้โฟกัสเรื่องงานดีกว่าครับหลังจากนี้นะครับผม